ต้องก้าวไกล ต้องก้าวไกล เพื่อการเปลี่ยนแปลงก้าวไปด้วยกัน ให้ไทยก้าวหน้า ต้องก้าวไกล ก้าวที่ทันสมัยอย่างมีอนาคต เพื่อคนไทย เพื่อประเทศไทย จะเอาแบบไหนอยู่ที่ใจของเรา
ไปทางด้านซ้ายนู้นด้วย โบกมือโบกมือ โบกมือหน่อยแล้ว
มีความเจริญนะคะ สวัสดีค่ะ ความเจริญ
นายก เอาว่าไงครับเชียงใหม่
เชียงใหม่ไปด้วยกันพวกคุณจะตามมากับผมไหม ตามมากับผมไหม
วันใหม่ ที่จะเต็มไปด้วยความเท่าเทียม วันใหม่ ที่จะเต็มไปด้วยความเท่าทัน วันใหม่ที่เชียงใหม่เป็นของประชาชน
การเดินทางของเรายังอีกยาวไกล และต้องเต็มไปด้วยปัญหา เต็มไปด้วยขวากหนามเต็มไปด้วยอุปสรรคของคนที่เขาต้องการที่จะแช่แข็งเชียงใหม่ไว้ เราอย่าไปกลัวครับพี่น้อง เราอย่าไปกังวลครับ เราอย่าไปเบื่อกับการเมืองแบบนี้ครับ เราจะต้องจับมือกันไป เดินไปข้างหน้าอย่างเดียวไม่มีวันถอยหลังอีกแล้ว
นายก นายก
โอ้สุดยอดมากใส่เสื้อส้มมาเต็มเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ขอบคุณสำหรับทุกความเชื่อมั่นที่พ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่มีให้กับพวกเราพรรคก้าวไกลเสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงของพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย
ช่วยกันดูแลความปลอดภัยของพวกเราชาวเชียงใหม่ด้วยกันครับเรามาเฉลิมฉลองชัยชนะของพวกเราอย่างมีวุฒิภาวะลูกเด็กเล็กแดงช่วยกันดูแล ผู้สูงอายุ ที่อาจจะไม่สบายเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวหยิบหนังสือให้หน่อยเดี๋ยวเซ็นให้น้อง ของสงกรานต์เพิ่งผ่านมาไม่นานนี่ก็ผ่านมาจาก1 เดือนกว่าๆแล้วต้องขอรายงานกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทำธุรกิจในโซนนิ่งที่มีปัญหาของพี่น้องชาวถนนช้างเผือกซอย 3แล้วจะช่วยกันหาทางออกร่วมกันไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่สวัสดีนะครับสวัสดีขอบคุณมากเลยครับ
เห็นประชาชนนะคะ ออกมาส่งเสียงโบกไม้โบกมือค่ะคนนะคะ
นี้วันใหม่ของพี่น้องของเชียงใหม่แล้วครับพี่น้อง เชียงใหม่เปลี่ยนไปแล้วไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับเข้าเป็นเมืองที่เท่าทันให้เป็นเมืองที่ทันสมัยทำให้เศรษฐกิจทำงานให้กับพวกเราทุกคนไม่ใช่แค่นายทุนเพียงใหญ่ไปกว่าการที่ประชาชนหลายสิบล้านคนลุกขึ้นมาแล้วบอกกันว่าพอกันทีกันครับขอบพระคุณมากเลยครับอา8180ว่าไงลูกว่าไงครับ
ได้เวลาแล้วขอเสียงปรบมือให้กับนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยพิธา ลิ้มเจริญรัตน์
ขอบอกว่ามาสันทรายคราวนี้ พิธามีความสุขที่สุดเลย ส่งเสียงให้ดังถึงทำเนียบรัฐบาลให้โลกรู้ว่าพวกเราพร้อมเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปด้วยกัน3 2 1 ดัง ถึงบรรยากาศในวันนี้ ถึงพลังงานในวันนี้ ถึงในความสมัครสมานสามัคคีในวันนี้ เพราะในอนาคตที่เรามีภารกิจร่วมกัน และต้องทำงานอีกเยอะ มันยังจะมีปัญหา มันยังต้องผจญมาร มันยังจะมีขวากหนามอีกเยอะ เมื่อถึงวันที่เราเจอปัญหาแบบนั้น ขอให้จำไว้ว่า ประเทศนี้คือประเทศที่มีการเมืองที่เป็นไปได้ และการเลือกตั้งที่ผ่านมาได้พิสูจน์แล้วว่าพรรคก้าวไกลเป็นไปได้ การเดินทางข้างหน้าอาจจะยากลำบากแต่ผมไม่เหงาแล้วแน่นอนแล้วเรามาเปลี่ยนแปลงสันทรายแล้วเรามาเปลี่ยนแปลงเชียงใหม่แล้วเรามาเปลี่ยนแปลงประเทศไทยแล้วเรามาเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
ขอเปิดแฟลชหน่อยขอทะเลดาวหน่อยแล้ว
2 1 5 ตรงนี้ละ โอ้ สวยงามมาก ขอบคุณมากครับในปากขวาล่ะ อานุสาไปด้วยกัน โอเคขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับแล้วเราเจอกันใหม่สัญญาว่าเดี๋ยวจะลงมาหาพ่อแม่พี่น้องทางสันทรายเรื่อยๆคืนนี้คุณไนท์ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับขอบคุณมากครับ